บทเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาล 2 สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูอ้อมจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ตัวเรา วันนี้คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนชมกันค่ะ ลองดูซิว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย ภาพที่ 1 เป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ ถูกต้องค่ะ ในภาพนี้คือภาพของเด็กผู้ชาย แล้วภาพนี้ล่ะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยก็คือภาพนี้คือเด็กผู้หญิงค่ะ วันนี้มีคำศัพท์ง่ายๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำที่ 1 สะกดตามครูนะคะ B O Y
Boy.
เด็กผู้ชาย อีกครั้งนะคะ B O Y
Boy.
เด็กผู้ชาย คำที่สองสะกดตามคุณครูนะคะ G I R L
Girl.
เด็กผู้หญิง อีกครั้งนะคะ G I R L
Girl.
เด็กผู้หญิง ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อวัยวะของร่างกายความสำคัญของอวัยวะต่างๆ เด็กๆทราบไหมคะ ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆ เรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่ คิ้ว ตา หู ผิวหนัง ท้อง เข่า นิ้ว ผม จมูก ปาก ข้อศอก แขน มือ ขา เท้า เส้นผมมีหน้าที่หลักในการปกป้องหนังศีรษะไม่ให้เสียความร้อนมากเกินไป ตาเป็นอวัยวะที่ใช้ในการมองเห็น จมูกเป็นอวัยวะที่ใช้ในการหายใจและการดมกลิ่น หูเป็นอวัยวะที่ใช้ในการรับฟังเสียง ปากใช้ในการพูดคุยและรับประทานอาหาร แขนขาทำให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้สะดวก และช่วยในการเคลื่อนไหวในท่าทางต่างๆ มือใช้หยิบจับสิ่งของ เท้ามีหน้าที่รับน้ำหนักของร่างกาย และรองรับการเคลื่อนไหวต่างๆ แล้วเด็กๆอย่าลืมดูแลอวัยวะของเราให้ดีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ